ลุงอย่าเพิ่งเอาได้ไหม
เอา
ยกยกขึ้นให้แกดูไป
ดูก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาก็ได้
ดูดูก่อนได้ดูก่อนไปดูด้วยเยอะๆก่อนเดี๋ยวใจะเย็น
อืม คนที่เติมอ่ะ
อะไรเอาเอาตัวนี้ใบหนึ่ง
เป็นปู่แล้วมั้งเติม ไม่ฟัง
มีตัวมันไหมล่ะคะ
ครับไม่เป็นไร
คิด
อ๋อ
ครับ
ไม่รั่วไหมรั่วเปลี่ยนได้
ยูทูบไม่ได้
ไม่
รั่วเปลี่ยนได้ไหม
ค่ะ เอาไอ้นี่
ก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะได้แล้วตัวนี้
ไม่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งกันนะเพราะว่า
เก็บความเย็นนะครับ
หน้าเย็น
แข็งได้
ก๊อกน้ำทองเหลืองเนาะทองลาย
น้ำแข็งใช่เป็น
ครับผม
จริง
กันไม่ขึ้นสีโอเคครับ
ไม่ค่ะ
ได้ได้
กินไม่หมด ใช่ กินจิ๊บเดียวก็เอาไปทิ้ง
สี่สิบลิตรสี่สิบลิตรก็
ตกลงอ่าได้ใบหนึ่งนะครับ
สี่ สี่สิบลิตรเนี่ยก็ แก้วน้ำก็ไม่ถึงลิตร
เขาเรียกว่า cooler นุ่มนิ่ม
เต็มเนี่ยสี่สิบลิตร ก็บริการคนได้ไม่ต่ำกว่าเกือบร้อยคน
อืม
ใช่ใช่
นี่ง่ายๆเอาขึ้นรถนะครับ
ตอนนี้อยู่ข้างวัด
ลุงครับเครื่องทำน้ำอุ่น
ฮะ
เครื่องทำอุ่นเอาเลยครับ
ซื้อ cooler นะคะเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นเหรอ
ครับ
FC บอกว่า cooler นะคะนี่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ป่ะครับ
ทางนี้ค่ะ
เขาให้มาสี่พันครับ
ไปดูเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
งบสี่พันจัดเลยครับ ได้มาแล้ว
นี่เหรอ
ครับ ลุงเลือกเลยครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
ป้าแตนมารุ่นไหนครับ
เอาแต่เลือกเลยครับ
ไม่ใช่
เอาครับฟังกันเถอะ
มาไปครับ
เดี๋ยวเราก็ไปดูตามรุ่นที่เจ้าบ้าน
อันนี้ เออ
จะได้สักใบหนึงเป็นใบใหญ่ใบเล็ก
ก็มันมีหลายยี่ห้อค่ะ
อืม
มีของพนาของฮิตาชิ
ระวังไปแล้วสอง
มันไม่ใช่ที่เหรอลุง
ของคือมันจะแตกต่างกันที่วัตต์นะคะ ตัวนี้มัน 4,500 วัตต์ พวกนั้นมัน 3,500 วัตต์ ถ้าพวก
ไฟ
4,500 วัตต์ คือถ้าเราเปิดน้ำแรงๆหนาวจะจัดมันก็จะร้อนค่ะ แต่ว่า 3,500 วัตต์ วัตต์มันต่ำ ถ้าเวลาหน้าหนาวจะจัดเราเปิดน้ำแรงแล้ว หม้อมันจะต้มไหมคะค่ะ มันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็คือซื้ออันนี้คือจบเลยค่ะ หนาวจัดก็เอาอยู่ก็ 4,500 วัตต์
อันนี้ต้องเหมือนลุงตัวนี้อันนี้ตัวนี้
ตัวนี้ 6,000 วัตต์ค่ะ บ้านเราไม่ต้องเอา 6,000 วัตต์ก็ได้ เอาแค่ 4,500 วัตต์ก็พอ
มันจะแดงใช่ไหมลุง
แรงนะ
น้ำแรงไหมคะ
น้ำแรงครับไตแรงมาก
ค่ะน้ำแรง
แรงมาก
ไต
ค่ะค่ะเอารุ่นท็อปไปเลย
สองแรงสองจุดห้าแรงอ่ะลายไตอ่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มันมีจุดนี้แล้วค่ะอีก 12จุดนี้เลยค่ะ
ไตมิสู ไตให้ให้เอือให้เอือ ไตแรงอยู่
ถือถือแป๊บนึงพี่
ฝักบัวปรับได้ห้าระดับ
เอาเงินให้
ค่ะ
ที่นี่ถึงกกอกแล้วจ้า
โอเคครับ
เอาให้ราคาเท่าไหร่
สี่พัน
ว่า
สี่พันครับ ให้งบมาสี่พันบาท
เอาสามพันเก้า
ไม่เอานะลุงน้ำอะไรคุณลุงลุงเอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้ก็ได้นี่
เอาตัวท็อปเลยไหม
ไหน ตัวนี้ก็สี่พันห้าร้อยวัตต์
บ้
ตัวตัว
นี่ราคา
า ไม่ใช่
เอ้ายังไม่ใช่อยู่
เอาแบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวลดให้
อุ้ยลุงต้องดูนั่นไง
ตัวนี้เดี๋ยวลดให้ก็ได้
เดี๋ยวนะครับ
ไอตัวเนี้ยสี่พันห้าร้อยวัตต์ ไอตัวนี้สามพันห้าป้าแตน
ค่ะ
อ่ะ
ดูหน่อยนี่ราคาต่างกันอยู่
เอาคุยกันก่อนนะครับ คุยกันก่อนนะครับ
แต่ว่าเวลาเขาบอกว่าน้ำมันเราแรงดันน้ำมันตัวนี้มันจะดีกว่า
เดี๋ยวนะครับ
แล้วเขาก็ให้ตังค์มาที่สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมลดลด
ก็คือ ใช่
เดี๋ยวนะ
ได้ไหมคะ
ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้มันลดได้
มันก็ฮิตาชิเหมือนกัน
ค่ะแต่คือตัวเนี้ย
ตัวเดียวกันแต่คนละ รุ่น
ตัวนี้มันมีจุดนิรภัย 12 จุด
เออ
โอเคครับ
ครับ
ตัวเปิดปิดอยู่ข้างล่าง ตัวปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนั้น
อ่ะอันไหนครับ
แล้วก็ฝักบัวปรับได้ห้าระดับ
ไทยวัสดุ
ครับ
หยุดน้ำระหว่างอาบก็ได้ แต่ตัวนั้นไม่ได้
อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่บิ๊กซีครับ
สมมุติว่าเราอาบอยู่เราถูสบู่ใช่ไหมคะ
อยู่กับลุงพลอยู่ที่บิ๊กใกล้ๆร้านใกล้ๆบิ๊กซีครับ
เราก็ปิดน้ำก่อนตรงฝักบัวเห็นไหมคะ
ข้างบิ๊กซี
ค่ะก็คือ
ไปดูที่ร้าน ถ้าไปดูข้างๆ
ฝักบัวเราต่อเองไม่ได้เหรอ
ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปไง
อันนี้เราเปลี่ยน
เพราะบางที
ก๊อกเองไม่ได้เหรอเราเปลี่ยน
ต้องไปดูอีกหลายอย่างครับอาจารย์เพราะผมต้องเข้าไปทำไอ้ทำไมโม่อีกครับ
เปลี่ยนได้ ค่ะ ตัวนี้คิดให้เอาแบบนี้ ตัวนี้คิดให้สามพันเก้า
ต้องขอบคุณพี่เอเอยพี่พี่อ้นนะครับ พี่อ้น
สามพันเก้า
พี่อ้นจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
เดี๋ยวเราคุยคุยกับลุงพลหน่อยครับอาจารย์เจอแล้วเจอถังแล้วแล้ว
ฮัลโหลครับ
พี่อ้นจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
มันเครื่องนี้ค่ะตรงนั้น
เอาเอาตัวนี้เนาะตั้งแต่เอาสีอะ
จัดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ให้ลุงพลป้าแตนน้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับสี่ในสี่พันบาทนะครับก็กำลังเลือกรุ่นอยู่ครับว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ
ถ้ายิ่งแพงยิ่งยิ่งยิ่งประหยัด ยิ่งแพงยิ่งประหยัดยิ่งปลอดภัย
ต้องขอบคุณพี่อ้นนะครับละติมานะครับ พี่อ้นละติมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
นู้นเขียนบิลให้หน่อย
ลุงครับเดี๋ยวมอบเงินเลยนะครับ
เราไม่เอานั่นก็ได้เราเอา
เอาเลย
พี่อ้นนะครับ
นี่
เอาเลย เอาเลย
ของพี่อ้นนะครับ ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้สี่พันบาทนะครับ ได้มอบให้ลุงแล้วนะครับ
นะครับ
ขอบคุณคุณอ้นนะครับ
พี่อ้นที่เลี้ยงหมูกระทะเมื่อคืนนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องที่ป้าแตนเลือกนะครับ เอารุ่นนี้นะครับ
เอารุ่นนี้นะครับ
ราคา
สามพันเก้า
ฮิตาชิ
ราคา 4,190
รถ
เจ้าของร้าน
ลดเหลือสามพันเก้า
ลดเหลือสามพันเก้านะครับ
ลดเหลือสามพันเก้านะครับ
อ๋อพอดีนะครับ เงินเราพอดีนะครับ
พอดีค่ะพอดี
เป๊ะนะครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่อ้นละติมานะครับ
อันนั้นไม่ต้องเอาเครื่องเรียไปเลย
เอาเลย เอาเลย
จะทำไมเย็น
เอาเลย เอาเลย
เรียบร้อยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จัดแล้วนะครับ
เอานะ
พี่อ้น
เอาเอาเอาเลยนี่ต้องต้องต้องกลับบ้านนะครับ
จัดให้ตาม
เดี๋ยวไปดูอีกทีนะ
น่ะ
เอาเอาเอามา
อ่ะนะครับ
อาจารย์บอกมันแป๊บๆแต่อาจารย์ก็ไปรู้มันจะมีไม่มี
สองรายการนะครับลุงพล ไทยวัสดุ
เออ
อ่าเห็นไหมแป๊บ
เรียบร้อยนะครับ
เขาบอกแค่แป๊บๆไหม
ห้าพันแปดครับ
จ่ายเงินเรียบร้อยครับ โอเคครับ
เรียบร้อยครับสองรายการนะครับ
ครับสำหรับ
วันนี้มาที่ร้านไพศาลนะครับ ได้สองรายการ
เรื่องเครื่องมันเป็นเครื่องที่
ยังขาวนี่
สายมือใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ขาวนะ
อ่าอัน
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
อ้าว
อันตัวนี้
เอาสี
ตัว
มันห้าพัน
นี้
นี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ ตัวท็อปเลยนี่ไง
ไม่รู้ไงไม่ถามไงเอาสีนี้
เอา
รุ่นเดียวกัน
ตัวจุดนิรภัยสิบสองจุด
ตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
จ้า
อ๋อ ตัวนี้นี่วะ
อันเดียวกันแต่เป็นคนละสีเฉย
อ่า
อ้าวโอเค
ค่ะ
ไอ้เหลื่อมๆนี่เหลื่อมๆนี่
ไหมอ่ะ ไอเหลี่ยมๆนี่แล้วอ่ะ
เออ
ใช่ อันเหลื่อมๆนี่นะคะ
ไปวางได้เหลื่อม
อ้าว
รุ่นพิเศษเลย
พี่อ๋อน่ะ
ค่ะ
บอกว่าเครื่องสีขาวนี่ใช่ไหม
เออ
ผมบอกไม่ใช่ เอาตัวมันตัวเนี้ย
ตัว
อ้าว
ที่ป้าแตนเลือก
เหลี่ยม
ๆอ๋อ
เออเอาโอ้ยอ่ะไปไป
ๆเอาเอาตัวเหลี่ยมๆนี่
ลุง ลุงถูกแล้ว ลุงถูกแล้วแต่
เอา
ผมน่าถูกแล้ว
เราเข้าใจผิดอ่า
ป้าแตนน่ะเข้าใจว่าตัวนี้ ตัวนี้มันห้าพันตัวนี้มันสี่พันหนึ่งเนี่ย
อ้าวก็นึกว่าสีอะไร
เออทำไมรถเยอะแต่ยังว่าทำไมรถเยอะ
ก็นึกว่าเสื้อสีนี้ไง
อ่าเนี่ยพี่อ๋อยังเข้าใจเลยโอ้ยตาย
เออเอาเอาเอาถูกต้องถูกต้อง
นี่ทีนี้เหลี่ยมๆไป
แล้ว
ถ้าเครื่องนี้สามพันเก้าเอาเครื่องนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกราคามาหาพันหนึ่งเป็น
เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวเราเอานี่ไปไป
มีแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นโซนแอร์นะครับ
มันมีมันมีห้องน้ำ
เอาพรุ่งนี้
แต่ยังไม่ไม่รู้เมื่อไหรจะได้ต่อห้องน้ำต้องรออีกไม่เก่ามีแล้วอะไรครับฮะ
เป็นแอร์ครับ เป็นร้านใหญ่นะครับร้านใหญ่ร้านไฟสารนะครับ
ห้องเก่ามีแล้วเครื่องหนึ่งจองไว้แล้ว
เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เรียบร้อยนะครับน้ำเออเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ห้องน้ำไม่มี
ขอบคุณพี่อ้นละติมาอีกครั้งนะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่สนับสนุนเครื่องทำน้ำอุ่นให้กับ
เราลงขุดหลุม
ลุงพลป้าแตนน้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับ
นะครับเราขุดมีคนขุดหลุมส้วมนะครับถึงจะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ลุงบอกว่า
มีห้องน้ำ
ขอให้พี่อ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ลุงบอกว่าให้จ้างเขาขุด
มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับอ่ายกไปแล้ว ยกขึ้นรถไปแล้ว
นะ
ขุดห้องน้ำเองไม่ทันได้ห้องน้ำไม่ได้
ฮะ ถ้าถ้าได้ถ้าได้รุ่นนี้มาล่ำแก่บนเนาะ
โอ้รายการเลยนะ
เท่าไหร่นี่แปดพันกว่าแล้วมั้งนี่
ได้ยินเมิดบ้านเลยนะ
แปดพันกว่าไหม
อยู่บ้านก็เสียงดัง
ดอกอะไรดอกที่สอง ดอกที่สองดอกเบิ้ลครับ ดอกเบิ้ลด้วย มั่งค่าครับ ดอกของอะไรอ่ะ
เอานี่ดิส้มไปอ่ะ
อืมมันก็พอใช่อยู่นะเนาะ
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย
อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณครับผม ครับ
ครับ
เขาบอกว่าไทยนั้นจะดูป่ะ
ครับ ลุงขับเหรออ่าเดี๋ยวลุงพลขับต่อนะครับ เปลี่ยนกัน
ขายวัสดุเด้อพี่อ๋อ
เอาลุงขับแล้วเหรอ
ครับลุงขับแล้ว
ไอ
นิ่มๆล่ะ
นี่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไป
อ๋อนุ่มนิ่มอยู่นู่นอยู่นู่น